วันนี้มาเที่ยวหาพรรคพวกที่อยู่ในเมืองอุบลนะมาเยี่ยมคุณประสาทแสงทอง อยู่ที่ถนนพรหมเทพในเมืองอุบลนะครับ นี่คือบ้านของเขาอู่นิยมไทยบ้านเลขที่ 10 ถึง 12 ถนนพรหมเทพ อยู่ในเมืองอุบลราชธานีครับ รับทำงานทุกอย่างที่เกี่ยวกับงานเหล็กนะครับ กิจกรรมชีวิตเขา นี่ตอนนี้กำลังทำกรงสุนัขนะครับ คุณประสาทแสงทองเจ้าของบ้าน เบอร์โทรอะไรนะเสี่ย
087
087
443
443
8068 806
8068 โอเค เบอร์ตามนี้นะครับ ใครมีงานอะไรเชิญได้ อยู่ในเมืองอุบล อยู่ในบริเวณนี้เนี่ยตรงข้ามกับอะไร อุบลวณิชสมาคมใช่ไหมศาลเจ้าพุทธกง นี่เป็นชื่อบ้านเขาครับ ชื่อร้านเขานิยมไทยส่วนผมมาทำกิจกรรมบางอย่างอยู่ตรงนี้นะมานั่งทำงานเล่นๆอยู่ เป็นงานอะไรไม่บอก <laughs> นะครับ มาเที่ยวหากันครับ เป็นงานอะไรบางอย่าง มาเยี่ยมเยียนครับนะมีงานอะไรติดต่อได้นะครับ ตามเบอร์โทรที่บอกไป ร้านนิยมไทย โอเคครับ